มวยโบราณของไทยคงจะถึงยุคตกต่ำแล้วสินะ คำพูดแรกที่หลุดออกมาจากปากของหญิงสาวผู้ถือไมโครโฟนนั้นช่างบาดลึก เธอก็คือ แชนนอน นักสู้สาวผมบลอนด์ดาวรุ่งตัวแทนจากสหรัฐอเมริกา ผู้ที่เป็นที่คาดหวังจากคนทั้งโลก สถิติการชกของเธอนั้นสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่ากันว่าความเร็วในการโจมตีของเธอนั้น แม้แต่วิดีโอก็ยังจับภาพไม่ทัน และเธอก็กำลังยิ้มเยาะให้กับมวยโบราณของไทย ยิ่งไปกว่านั้น คู่ต่อสู้ของเธอยังเป็นเพียงเด็กสาววัย สิบห้า ปี มิ้น เด็กสาวในชุดมวยโบราณสีขาวที่นั่งอยู่อย่างเงียบงัน รูปร่างที่บอบบางและสีหน้าที่เรียบเฉย ราวกับกำลังจ้องมองไปยังความเงียบสงบที่อยู่ไกลออกไป คิดว่าฉันจะแพ้เด็กแบบนี้หรอ คำพูดของแชนนอนทำให้โต๊ะนักข่าวเริ่มส่งเสียงฮือฮา คนที่กำลังดูการถ่ายทอดสดต่าง ก็เริ่มโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย มวยโบราณตกยุค เด็กน้อยตัวแทน กระแสแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว คอมเมนต์ส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษและภาษาอื่นๆ ที่เต็มไปด้วยการเยาะเย้ย ท่ามกลางบรรยากาศนั้น มิ้นกลับยกมือไหว้อย่างส่งบทนิ่ง ฝากตัวด้วยค่ะ แม้จะเป็นเพียงคำพูดสั้นๆ แต่น้ำเสียงของเธอกลับก้องกังวาน และตรงไปตรงมาจนทุกคนในสนามได้ยินอย่างชัดเจน ไม่ต้องใช้ลำโพง ทุกคนในสนามต่างก็ประหลาดใจในความสงบนิ่งของเธอ แต่ความประหลาดใจนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนเป็นความคาดหวัง มารยาทดีไปก็เท่านั้น ถ้าไม่ชนะก็ไม่มีความหมาย เสียงพึมพำดังมาจากทั่วทุกสารทิศ ในวิดีโอแนะนำตัวก่อนการแข่งขัน สถิติของมิ้นไม่ได้ถูกฉายขึ้นมาเลยด้วยซ้ำ เพราะเธอไม่มีสถิติการชกที่สวยหรู ภาพลักษณ์ของทั้งคู่ก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แชนนอนยกขาสูงแล้วขยับสเต็ปเบาๆ เข้าสู่เวที ผมสีทองของเธอส่ายไหวต้องแสงไฟ นั่นคือความมั่นใจของผู้ที่แข็งแกร่ง ส่วนมิ้นนั้น เธอกลับเดินด้วยฝีเท้าที่ดูไม่มั่นคง ภาพนั้นทำให้กรรมการสูงวัยคนหนึ่งถึงกับขมวดคิ้ว หวังว่าคงจะไม่กลายเป็นการแสดงที่โหดร้ายนะ เสียงพึมพำนั้นราวกับเป็นสัญญาณเตือน ทุกคนต่างก็เชื่อมั่นในชัยชนะของแชนนอน เรื่องราวของเด็กน้อยที่ท้าทายจุดสูงสุดของโลกนั้น มีอยู่แค่ในนิทานหรือละครเท่านั้น แต่ความเชื่อมั่น หรือโค้ดบางครั้งมันก็เป็นสิ่งแรกที่ถูกหักหลัง เพราะคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่แค่เด็กสาวธรรมดา และหลังจากนี้ โลกจะได้ประจักษ์ ถึงวินาทีที่ความเงียบเข้าครอบงำความแข็งแกร่ง เรามาดูบทสรุปของเรื่องราวนี้ไปพร้อมๆกัน ถ้าจะให้พูดถึงมิ้นท์ละก็ เธอก็เป็นแค่เด็กสาวธรรมดาๆ ไม่ได้โดดเด่น ไม่มีมัดกล้าม การที่เธอได้มาขึ้นชกกับแชนนอนในครั้งนี้ทำให้ผู้เกี่ยวข้องต่างก็ประหลาดใจ แต่คนรอบข้างของมิ้นท์กลับดูสงบนิ่งอย่างน่าประหลาด เธอเข้ามาที่ค่ายมวยแห่งนี้ตั้งแต่ยังเด็ก หลังจากที่พ่อของเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ เธอก็ถูกรับมาเลี้ยงดูโดยปู่ของเธอ ซึ่งเป็นเจ้าของค่ายมวย และปู่ของเธอก็เป็นครูมวยโบราณขนานแท้ พลังไม่ได้มีไว้เพื่อตัดกระแส แต่มีไว้เพื่ออ่านกระแส เขาพูดประโยคนี้ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า ตั้งแต่เช้าจดค่ำ เสียงร่ายรำแม่ไม้ และเสียงพื้นไม้ที่เสียดสี นั่นคือชีวิตประจำวันของมิ้น เธอไม่มีสถิติการชกที่โดดเด่น ตรงกันข้าม สถิติการแพ้ของเธอนั้นมีมากกว่าการชนะเสียอีก เธอไม่ถนัดการปะทะ แค่ทนรับแรงกระแทกก็แทบจะแย่แล้ว แต่ถึงกระนั้น ก็มีกรรมการบางคนที่สังเกตเห็นบางอย่างในแววตาของเธอ ไม่ใช่ความคมของวิชา ไม่ใช่ความเร็วในการตอบสนอง แต่คือการ อ่าน ลมหายใจและจุดศูนย์ถ่วงของคู่ต่อสู้ราวกับมองเห็นได้ด้วยตา วันหนึ่ง ปู่ของเธอได้มอบกล่องไม้ใบหนึ่งให้ ข้างในมีผ้าประเจียดเก่าๆ และยันกันภัย นี่คือสิ่งที่เคยปกป้องชีวิตปู่มา มันจะคอยคุ้มครองเจ้า มิ้นรับมาอย่างเงียบงันแล้วก้มศีรษะลงไว้ แววตาของเธอดูราวกับได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้ว ในห้องพัก วิดีโอยั่วยุของแชนนอนกำลังถูกฉายซ้ำไปซ้ำมา อย่ามาทำให้ขำหน่อยเลยเด็กน้อย มวยโบราณมันก็แค่การแสดง มิ้นไม่ได้ปิดวิดีโอนั้น แต่หลังจากที่ดูจบ เธอก็ค่อยๆหลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ และในคืนนั้น เธอก็หลับไหลไปอย่างเงียบสงบ วันรุ่งขึ้น เมื่อเธอยืนอยู่บนเวที ทุกคนต่างก็คิดว่าเธอไม่มีทางชนะได้เลย ทันทีที่เสียงระฆังดังขึ้น แชนนอนก็เคลื่อนไหวเป็นคนแรก ไม่สิ ต้องบอกว่าเธอ พุ่ง เข้าใส่ต่างหาก ขาที่ยาวเหยียดของเธอฟาดออกไปเป็นลูกแตะกลับหลังที่คมกริบ เสียงลมแหวกอากาศดังสนั่น ตามมาด้วยลูกแตะหน้า ลูกแตะข้าง และการหลอกหล่อด้วยสเต็ป พายุแห่งวิชาที่สวยงามถาโถมเข้าใส่จนผู้ชมต่างพากันกลั้นหายใจ สุดยอด สมกับเป็นเจ้าของเหรียญรางวัล ส่วนมิ้นนั้น เธอกลับยืนนิ่งราวกับใบไม้ที่ลู่ลม ทุกครั้งที่ลูกแตะพุ่งเข้ามา เธอก็เพียงแค่เบี่ยงจุดศูนย์ถ่วงเล็กน้อย แล้วปล่อยให้มันไหลผ่านไป เฉียดฉิว แต่ไม่โดน ไม่สิ ต้องบอกว่าเธอ ไม่ยอมให้โดน ต่างหาก แต่เธอก็ไม่โต้กลับ เธอยังคงตั้งการ์ดอย่างมั่นคง ปรับเปลี่ยนเพียงสายตา และทิศทางของร่างกายทีละน้อย หา ไม่ทำอะไรเลยเหรอ หรือว่าจะสู้ด้วยการตั้งรับอย่างเดียว การเคลื่อนไหวของแชนนอนเริ่มรุนแรงขึ้น ความคมของวิชานั้นสมกับที่เป็นนักสู้ระดับโลก การก้าวเท้า การหมุนตัว และการประสานงานของลูกแตะ ทุกอย่างลื่นไหลราวกับสายน้ำ เป็นไงล่ะ จะร้องไห้แล้วหรือยัง เธอพูดจายั่วยุพลางกระหน่ำโจมตีซ้ำ แล้วซ้ำเล่า ลูกแตะที่เฉี่ยวลำตัวของมิ้นไปปะทะเข้ากับพื้นเวทีอย่างจัง แต่สีหน้าของมิ้นกลับไม่เปลี่ยนแปลง เธอยังคงนิ่งสงบ กล้องซูมเข้าไปที่ใบหน้าของเธอ ดวงตาของเธอนั้นใสกระจ่างจนราวกับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย บรรยากาศในสนามเริ่มเย็นลง ผู้ชมเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง เด็กคนนั้น จังหวะมันแม่นยำเกินไป แชนนอนเริ่มแสดงสีหน้าหงุดหงิด ไม่ว่าจะเร่งจังหวะเร็วขึ้นแค่ไหน หรือผสมผสานการหลอกหล่อเข้าไป การเคลื่อนไหวของมิ้นก็ยังคงไม่สั่นคลอน และความทรงบทนิ่งนั่นเองที่กลับกำลังไล่ต้อนเธอ และในตอนนี้เอง ที่สติของผู้ชมเริ่มเอ็นเอียงไปทางมิ้นพละกำลังของแชนนอนกำลังถูกบั่นทอนลงทีละน้อย ไม่ว่าจะโจมตีเท่าไหร่ก็ไม่โดน และเมื่อไม่โดน ก็มีแต่ความร้อนรนเท่านั้นที่เพิ่มพูนขึ้น และความร้อนรนนั้นเองที่กำลังทำลายการทรงตัวของเธอ ทำไม ทำไมถึงไม่โต้กลับมาล่ะ เสียงพึมพำหลุดออกมาจากปากของแชนนอน แต่ก็ไม่มีคำตอบ เพราะมิ้นยังคงยืนหยัดอยู่อย่างนั้น ไม่พูด ไม่ขยับ ไม่สั่นคลอน ที่โต๊ะผู้บรรยายเอง ก็เริ่มสับสน นี่คือการตั้งรับ หรือว่า ไม่ใช่ นี่คือการอ่านอย่างชัดเจน กระแสของเกมไม่ได้เปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน แต่มันกำลังค่อยๆซึมซับเข้ามา แชนนอนเริ่มหายใจหอบ เธอไม่เคยเจอคู่ต่อสู้ที่การโจมตีของเธอ จะไร้ผลถึงเพียงนี้มาก่อน โต้กลับมาสิ เธอตะโกนลั่น แต่ก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบกลับ ราวกับว่าแม้แต่คำพูดก็ยังถูกกลืนหายไปเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้ เวลาผ่านไปครึ่งทางแล้ว แต่ร่างกายของมิ้นก็ยังคงอ่อนไหวราวกับเส้นผมที่เปียกน้ำ ทุกอย่างคือกระแส หรือว่าเด็กสาวชาวไทยคนนั้นไม่ได้ตั้งใจจะเอาชนะ แต่ตั้งใจจะควบคุมอย่างสมบูรณ์แบบ ผู้ชมคนหนึ่งพึมพำขึ้น ทุกคนเคยเห็นการต่อสู้แบบนี้ไหม ไม่มีการโต้กลับที่ดูเดือด ไม่มีการโจมตีที่สะใจ แต่มีบางอย่างที่กำลังครอบงำบางอย่างอยู่ หินก้อนเล็กๆ ที่ตกลงบนผิวน้ำที่เงียบสงบ จะสามารถสร้างระลอกคลื่นที่ลึกที่สุดได้ และตอนนี้ ความสงบนิ่งของมิ้นก็กำลังเริ่มกลืนกินความแข็งแกร่งของแชนนอน แต่นั่นเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น การเคลื่อนไหวของแชนนอน เริ่มสเปะสปะมากขึ้น และในจังหวะที่เธอปล่อยลูกแตกกลับหลังออกไปนั่นเอง ลมหายใจของมิ้นก็ได้เปลี่ยนไป เพียงเล็กน้อย แต่มันคือเสียงของการเปลี่ยนแปลง ราวกับสายลมที่หยุดพัด และสรรพสิ่งพลันเงียบสงัด แชนนอนปล่อยลูกแตกกลับหลังที่คมกริบ เร็ว และรุนแรง แต่ก่อนหน้านั้นเพียงชั่วพริบตา มิ้นก็ได้เบี่ยงจุดศูนย์ถ่วงไปด้านหลังเล็กน้อย แล้วใช้สันมือฝาดลงไปที่ไหล่ของอีกฝ่ายเบาๆ เสียง แปะ ดังขึ้น ร่างของแชนนอนโซซัดโซเซ ทุกคนต่างก็คิดว่าการโจมตีที่แผ่วเบาแค่นั้น จะไปทำอะไรได้ แต่ใบหน้าของแชนนอนกลับเต็มไปด้วยความสับสน ไหล่ของเธอยกไม่ขึ้น จุดศูนย์ถ่วงกลับมาไม่เหมือนเดิม เธอเองก็ไม่เข้าใจ อะไรนะ เมื่อกี้ ภาพ replay slow motion ฉายให้เห็นว่า ในจังหวะก่อนที่สันมือจะปะทะ เท้าของแชนนอนได้ลอยขึ้นจากพื้นเล็กน้อย และสันมือนั้นได้ เปลี่ยนทิศทางของพลังงาน มันคือการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดจนเกินกว่าจะอธิบายได้ด้วยหลักฟิสิกส์ ที่โต๊ะผู้บรรยายอุทานขึ้น มีการใช้เทคนิคเข้าทำอย่างแน่นอน แต่ด้วยการเคลื่อนไหวที่แทบมองไม่เห็น แชนนอนตั้งหลักใหม่ แต่ในแววตาของเธอมีความลังเลฉายชัด มินไม่คลายการ์ด เธอไม่ก้าวไปข้างหน้า เพียงแค่ปรับลมหายใจ และในวินาทีต่อมา เธอก็ปล่อยลูกเตะกลางลำตัวออกไป แม้การเคลื่อนไหวจะดูเล็กน้อย แต่ก็เข้าเป้าที่ชายโครงของแชนนอนได้อย่างแม่นยำ และมันก็ได้ทำลายจังหวะหายใจ และจุดศูนย์ถ่วงของเธอ แชนนอนเสียหลักจนต้องถอยหลังไปตั้งหลักใหม่ เหงื่อผุดขึ้นบนหน้าผาก เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทั้งเธอและผู้ชมต่างก็ไม่เข้าใจ แต่มีบางอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ทุกท่านโปรดให้ความสนใจ เธอเปลี่ยนกระแสของเกมแล้ว ไม่ใช่ด้วยพลัง ไม่ใช่ด้วยเทคนิค แต่ด้วย กลิ่นอาย กรรมการที่อยู่ข้างเวทีถึงกับยืดหลังตรง แชนนอนพยายามจะควบคุมความร้อนรน แต่ยิ่งขยับ ก็ยิ่งถูกกลืนกินเข้าไปในบรรยากาศของมิน ในจังหวะที่เธอพยายามจะก้าวเข้าไปอีกครั้ง มินก็ได้ย่อตัวลงต่ำ จุดศูนย์ถ่วงของเธอดูราวกับจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพื้นดิน แข็งแกร่งและมั่นคง แชนนอนปล่อยลูกเตะหน้าออกไป แต่ก็วืดอีกครั้ง และในจังหวะที่สวนกลับ ฝ่ามือของมินก็ได้สัมผัสเข้าที่หน้าอกของเธอ ไม่มีพลัง ไม่มีความเจ็บปวด แต่ในวินาทีนั้น เข่าของแชนนอนก็อ่อนแรงลงเล็กน้อย นี่มัน อะไรกันแน่ เสียงพึมพำหลุดออกมา ผู้ชมและผู้บรรยายต่างก็เงียบกริบ มีบางอย่างเกิดขึ้น มันไม่ใช่ทั้งวิชาหรือกลยุทธ์ แต่ สนาม ได้เปลี่ยนไปแล้ว เด็กคนนี้ตั้งใจจะทำแบบนี้มาตั้งแต่แรกหรอ ไม่มีใครมองว่าเธอเป็นแค่ฝ่ายตั้งรับอีกต่อไปแล้ว และในตอนนั้นเอง ที่ความโกรธได้ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของแชนนอน ท่ามกลางความเงียบสงบนี้ การโจมตีก็ถูกปัดป้อง วิชาใช้ไม่ได้ผล ไม่ว่าจะทำอย่างไรเด็กคนนั้นก็ไม่ขยับ แถมยังมาทำลายจุดศูนย์ถ่วงของเธออีก หรือว่า คนที่ถูกมองเป็นเด็กคือฉันเองงั้นหรอ ไอเด็กเปรต อย่ามาล้อเล่นกันนะ เธอตะโกนลั่น และในวินาทีต่อมา เธอก็ได้ปล่อยการโจมตีที่ก้ำกึ่งจะผิดกติกาออกมา ลูกเตะที่เฉี่ยวใบหน้าของมิ้นไปเพียงเส้นยาแดงเดียว กรรมการก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว และการแข่งขันก็ได้หยุดลงชั่วคราว เพื่อพิจารณาการกระทำดังกล่าว หลังจากนั้นไม่กี่นาที เสียงระฆังก็ดังขึ้น การคัดค้านทางเทคนิคไม่เป็นผล แต่เพื่อความเป็นธรรมในการแข่งขัน จะทำการต่อเวลาพิเศษ เสียงฮือฮาดังไปทั่ว อะไรนะ แบบนี้มันไม่ยุติธรรมยิ่งกว่าเดิมไม่ใช่เหรอ และยกพิเศษก็ได้เริ่มต้นขึ้น แชนนอนเปลี่ยนกลยุทธ์อย่างเห็นได้ชัด เธอเริ่มใช้การโจมตีที่เน้นทำคะแนน แต่ในแววตานั้นยังคงมีความร้อนรนหลงเหลืออยู่ ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ไม่โดน และในระหว่างที่การแข่งขันดำเนินไปนั้นเอง ภาพในอดีตก็ได้ไหล ย้อนกลับเข้ามาในหัวของแชนนอน ห้องนั่งเล่นที่เย็นชา คืนวันที่แพ้การแข่งขันกลับมา แม่ที่เพิ่มเสียงทีวี พ่อที่พูดว่า บอกแล้วใช่ไหมว่าจะแพ้ ชัยชนะคือสิ่งเดียวที่จะพิสูจน์การมีอยู่ของเธอ และตอนนี้ คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ คือเด็กสาวที่ต่อสู้เพื่อ สรธา ราวกับเป็นความอ่อนโยนที่เธอเคยโหยหา เวลาเหลืออีกไม่ถึง สิบ วินาที แชนนอนรวบรวมกำลังทั้งหมดที่มี เธอปล่อยพายุแห่งวิชาที่สวยงามออกมาเป็นครั้งสุดท้าย แต่ทั้งหมดนั้นก็ไม่สามารถสัมผัสตัวมิ้นได้เลย ในจังหวะก่อนที่แขนของแชนนอนจะเหยียดสุด เท้าของมิ้นก็ได้ปะทะเข้าที่หน้าอกของเธอ และในวินาทีนั้นเอง โลกก็ราวกับหยุดนิ่ง เสียงกรรมการดังขึ้น หมดเวลายกพิเศษ ผลการตัดสิน ผู้ชนะ มิน ความเงียบเข้าปกคลุมไปชั่วขณะ ก่อนที่เสียงปรบมือจะดังขึ้นทีละน้อย แล้วแผ่ขยายออกไปทั่วทั้งสนาม แชนนอนล้มลงกับพื้น เธอรู้ตัวดีว่าแพ้แล้ว น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจเพียงอย่างเดียว มิ้นเดินเข้าไปหาเธอ แล้วพูดด้วยภาษาอังกฤษกระท่อนกระแท่นว่า คู่ต่อสู้ที่คุณกำลังสู้อยู่ ไม่ใช่ฉัน และในวินาทีที่ได้ยินคำพูดนั้น น้ำตาเม็ดโตก็ไหลรินออกมาจากดวงตาของแชนนอน เธอก้มศีรษะลง มิ้นยื่นมือออกไป แชนนอนค่อยๆจับมือนั้น และภาพของคนทั้งสอง ก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความเคารพ ซึ่งกันและกัน หลังจากนั้น ทั้งสองก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งบนเวที ในเทศกาลศิลปะ การต่อสู้นานาชาติแห่งเอเชีย พวกเธอได้ร่ายรำแม่ไม้ร่วมกัน ท่ามกลางผู้ชมจากหลากหลายวัฒนธรรม และเมื่อการแสดงจบลง ผู้ชมก็ได้ลุกขึ้นยืนปรบมืออย่างเงียบงัน แชนนอนหันไปทางมิ้น ฉันจะแข็งแกร่งขึ้นอีก มิ้นยิ้มเล็กน้อย ทั้งสองไหว้ให้กัน ที่นั่นไม่มีกำแพงของเชื้อชาติหรือชัยชนะหลงเหลืออยู่แล้ว คุณล่ะ รู้สึกอย่างไรกับเรื่องราวนี้ ความทรงบท นิ่งที่สามารถหยุดยั้งแม้กระทั่งจินตนาการของคนทั้งโลก ความเชื่อมั่นของเด็กสาวคนนั้น ได้ทิ้งระลอกคลื่นอะไรไว้ในใจของคุณบ้าง